สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามพ่อใหญ่ทางบ้านนาหนัง นาหนังตัวพ่อใหญ่เนาะ
นาหนัง
นาหนังหมู่ 1 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายนี่แหละ โอ้ ลาวนอนอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮ็ดเกษตร เนี่ย หม่องอยู่หม่องเซาลาว พ่อใหญ่พงษ์ว่าหั่นชื่อลาว พ่อใหญ่พงษ์ทางบ้านนาหนัง มาขออนุญาตถ่ายทำควายลาว ลาวเลี้ยงควายมาจักปีแล้ว เป็น 10 ปีแล้ว
10 ปี 20 ปีละ
<laughs>
ตั้งแต่ลูก
พ่อใหญ่ ขออนุญาตนะครับเด้อ สวัสดีครับ ครับ พ่อใหญ่
สวัสดีครับ
ไปพ่อใหญ่เบิ่งควายเฮาดู ผู้มีประสบการณ์ทางการเลี้ยงควาย ลาวเลี้ยงควายมา 10 ปี 20 ปีแล้วว่า
ลูกน้อยๆ ลูกได้ 35 36 แล้ววะ
โอ้ เลี้ยงมาแต่ลูกน้อยๆ อยู่หั่นติ
เออ มาอยู่ใหม่ๆ ก็บ่กล้าเลี้ยงหรอก ย้าน
เออ
ย้าน
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นดงหยังอีพ่อนี่
ดงมวย
ดงมวยบ่
เออ
ลุงอ้วนก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แถวนี้ ผ่านมาจะได้ดอกเห็นลาวล่ามควายไว้กองเฟียง กินเฟียงงองแงงแงกนั่น
มีหม่องไปเด้
ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ
ออกไปล่ามหั่นกับ
บ้านท่งบ้านป่า
ไถแล้วเด้ ไถกลบเฟืองไว้แล้วเด้
ผู้เฒ่าเลี้ยงควายมาเข้า 30 ปีแล้วหั่น แต่ลูกน้อยๆ จนลูกเป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้ว โอ้ ลาวอยู่ในดงมวย มีฮอดสวนยาง หมากไม้หมากไหลมีเบิด
หน่วย ยามเห็ดที่แม่นนะ
โอ้น่ะ สาให้ควายนอนน้ำ เลี้ยงปลานำบ่อีพ่อนี่
เลี้ยงสาพีสาใหม่ แต่กี้ก็เลี้ยงสาเทิง
โอ้
ปีนี้สองสา สองสานี่ไว้ควายนอน
ครับ
ทางใต้ก็เป็นบวกเด้
อันนี้น้ำป่ายูคา โอ้ ยูคา ป่ายูคาก็หลายต้นนี่ไง หลายต่อเด้ แม่นบ่พ่อนี่ ชีวิตผู้เฒ่านอนนา
โอ้ย ยามเห็ดละโงก เห็ดดินออกนะ
ออกป่าไหนพ่อ เห็ดละโงก
ไต่ลงไปนี่
โอ้
จากบ้านหนองหอย บ้านหนอง
<laughs> ทางบ้านลุงอ้วนก็มาอยู่พี้ล่ะติ
เอ้ย
โอ้
หน่อไม้ไร่หมู่นั่นน่ะ
หน่อไม้ไร่ก็มี
แถวนี้ล่ะ
โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินตั๊วนี่พ่อใหญ่นี่แหม
มันโคกประจำเลยนี่ ดึกๆ ดื่นๆ กลางคืนเขาเจ้าก็มาก้าน มันก้านกบก้านเขียดได้ก้านเห็ด
โอ้ เผาถ่านใส่พร้อมตัวนี้แหม โอ้ พี้หน่วยหนึ่งสายเทิงพี้ ปลูกกล้วยยังไงพ่อนี่
ทุกอย่างกล้วย
กำลังงาม
มัน
เลี้ยงปลาพร้อมบ่
เออ กล้วยมันกินตัวนี้นะ วังหันมาหาก็งามขึ้น
<laughs>
ล้อมบ่ยังบ่แล้ว
โอ้ ล้อมทีจัดเลย
ตอนนี้มันยังหม่นเด้นี่นะ
เออ กล้วยเพิ่นมักหม่นเนาะ
ว่านหม่นเขานี่ เขาค่าออกบ่ได้
เฮ้ย โอ้ ค่าลวดหนาม
พุ่นน่ะ หม่องนั่น ตายสะดอกทีไปได้ยังหม่นอยู่ ออกบ่ได้ดิ้นว่าซั่นน่ะ พอดีมาพ้อดึงไม้ออกให้
นี่ควายเราพี่น้อง จักตัวแล้วอีพ่อนี่
เหลือ 10 ตัว
โอ้ ควายเหลือ 10 ตัว สาแล้วก็บ่อึด หม่องนอนน้ำ ควายบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันตัวใหญ่ อ่าง พวกน่ะ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเก็บภาพบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนานำผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนนา เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เลี้ยงควาย แล้วว่าเราบ่ทันเปิดราคาแล้วมันถืกโพดว่าซั่น บ่เปิดลุงอ้วนก็เลยมาขอเก็บภาพบรรยากาศ <laughs> อ้วนน่ะเพิ่นเบิ่งโซลอซิเลียอยู่ ควายก็ได้ โอ้ แม่นางนี่เพิ่นได้จักแม่แล้วพ่อ จักลูกแล้วนี่
นี่ว่าสองแม่นี่ แม่เข้าอะไรนี่ ลูกมันหกเจ็ดแล้วว่ะ เจ็ดแปดตัว
นี่บ่แม่เข้า
เออ สองแม่นี่แหละ
โอ้
เลี้ยงใหม่ๆ ของยายมาออก แม่นี่กับแม่นี่แหละ เลี้ยงใหม่นะ
ควายอัน เฮาเบิ่งจังได๋คือฮู้จักว่าหกเจ็ดลูกอยู่พ่อ
เอา เฮาเลี้ยงออกทุกปีเด้
เขาเจ้าว่าเบิ่งบักเขาหั่นบ่
เออ เบิ่งเขาเบิ่งนั่นนำ เขาสั้น
โอ้ ได้ลูกเจ็ดตัวยังส่ำนี่ติ ควายลูก 7 ปี
มาเลี้ยงของยาย
ลูกเจ็ดตัว
กับของป้าที่แรกก็ 15 16 ตัว ก็มาออกคู่นี่
ครับ
เพิ่นก็เอาให้เลี้ยงบาดนี้คู่นี่ ก็เลยเป็นของเจ้าของมาตลอดเด้บัดนี้ มันก็เลยว่าออกลูก
<laughs> โอ้ หม่องอยู่หม่องเซาเหมาะครับพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่านอนนาบ่ขึ้นจักเทื่อเป็น 10 ปีแล้วแล้วว่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาสำบาย ลุงอ้วนผ่านมาก็เลยว่า แวะเบิ่งควายนำผู้เฒ่ากันนะว่ะ ว่าน่ะ <laughs>
ไก่มันก็เป็นไก่ป่าเบิดเลยเด้
ฮะ
เด้
ไก่ก็มี เป็นไก่ป่าเลยพ่อ ไก่ป่ามีบ่แถวนี้
มีแล้วเนาะ มีเต็มอยู่ ของเจ้าของก็มาเลี้ยงบัดนี้ แพร่ออกมา แพร่ออกมาก็เป็นไก่ป่าเบิด
ไก่ป่ามาผสมให้
ไก่เฮาป่าเฮาเลี้ยงแล้ว
โอ้ มันพ่อมันเป็นสิกลายพันธุ์เป็นไก่ป่าแล้วตัว ไก่บ้าน
เป็นเบิดแล้ว ไก่บ้านเหลือบ่กี่ตัวเด้นี่
โอ้ จักตัวก็พอควายอยู่นี่
10
งามเนาะเนาะ 10 ตัว ไปเข้ากล้องจักหน่อยดิพ่อ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งตู้เจ้าของควาย
ตัวหนึ่ง อ้ายซื้อมาใหม่ๆ กำลังแพงเนาะ ช่วงอุดร
ครับ
ออกปั๊บ ซื้อมา 70,000
โอ้
มาแล้ว <laughs> ไปมาบ่ไหว มาอยู่โคก ปีที่ 3 มานี่
ครับ
ต้องวางเดือนก่อนก็เลยเอาไปพุ่นกุดบง
อันนั้นพ่อพันธุ์ใส่มาผสมพ่อนี่
นั่นละ บักนั่นละ
เอามาเอาไปติ
เมื่อออกมา 8 เดือน เอามาเลย
โอ้
ซื้อมาจากอุดร 70,000 บาทนี้ เขาเจ้าว่ามันเซิงบ่เป็น ไปมาได้ปีเซิงเป็น เป็นลูกมันเบิดเลยเนี่ย
โอ้
บางเดือนก่อนมานี่บ่ไหว หญ้าบ่ไหว เอาไปกุดบงดงบังพุ่น
โอ้
อ้ายเอาไปซะสนอกไว้ก็ขายบ่ได้ ให้มันอ้วนขึ้นยัง
คันแม่ซ้ำนี่ราคาเท่าไหร่พอซุมื้อนี่
เนี่ย ไม่ เขาซื้อกันหมื่นกว่าหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้นะ เออ
ราคาควาย
เออ
โอ้
แม่ลูกหมื่นกว่า 14,000 15,000 อย่างนี้นี่
เนี่ย
บ่ไหว
พ่อค้ามาเบิ่งมื้อราคาเฮาฮ้อง
ราคาพ่อค้า
<laughs> ราคาพ่อค้า เขาก็อยากได้หลายอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพ่อค้ามันให้หมื่นกว่าบาท
เออ ช่วงมันแพง <laughs> แม่ลูกมันก็สิขาย 50,000 กว่า
เออ
บัดนี้ก็บ่ไหว
ก็เลยบ่ทันได้
เลี้ยงไปก่อน
เลยบ่ทันว่าขาย ว่าเปิดราคาติพ่อ เออ อุตส่าห์เลี้ยงซะก่อนติ โอ้ เพิ่นก็บ่มีโรคมีภัยหยังตัวแล้วเนาะ
บ่
เห็บเหา
มีอยู่เห็บเหาน่ะ
เออ เห็บนี่ก็ต้องงัว แต่ว่าควายก็ต้องเหา
เหา เหา
เออ
แต่ใครคันมันนอนมีอีกามากิน
โอ้ กาเพิ่นมาเก็บกินเหาให้
กามาตอดกิน
เออ เข้าท่าแต่ละผู้อันทำความสะอาดให้เนาะ
เออ
ไปแก่มาใส่ละ แก่เฟียงมาให้เพิ่นพร้อม
นี่ หน้าน้องกันละใกล้ๆ
โอ้ นี่ ผู้เฒ่าจะได้มาขยันเด้ หาแก่เฟียงมาให้งัว ใส่อีแต๊กมาเลย
มื้อละรถเดี๋ยวนี้นะ
เออ เช้าละรถ
เออ เพื่ออันนี้ไว้
เอา เพิ่นก็ส่งอิ่มแล้วล่ะ กินเฟียงบ่เหรอ
บ่มีแนวกิน
ไปลองแรงแล้ว
เดี๋ยวเอามากินเบิดมื้อ
เออ กินแล้วก็ไปนอนน้ำ
เออ หิวเวลาไปกินน้ำ
<laughs> มื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้อง นำผู้เฒ่านอนนาเลี้ยงควาย เฮ็ดการเกษตร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่ทางดงมวย บ้านนาหนัง ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย
ไก่ 40 50 แต่ว่าอยากกินจับบ่ได้ นอนเทิงพุ้น
<laughs> ไก่ ไก่หลายโพดติ
เทิงต้นไม้พุ้น
โอ้ ครับ
เป็นไก่ป่าเบิดแล้ว
มันเป็นไก่ป่าไปแล้ว ขึ้นนอนสูงติ
ยามมันไข่มันก็บ่ไข่ได้ในคอกในลูก
ตามธรรมชาติเลย
มาหาลี้ไข่นำป่าพี้
เออ
ไอ้ลูกอะ คืนไปกินเหงื่อหั่น แล้วก็หนีเข้ามาอยู่นำป่าพี้
ไก่นี่หลายโพด
เออ
40 50 ติพ่อ เห็นไอ้นั่นจะขายบ่นี่
บ่ได้
บ่ได้
จับกินยังจับบ่ได้
<laughs> โอ้ มาถามแวะถามเบิ่งควายพี่น้องเอ้ย เทียบผู้เฒ่าเมื่อยล้าบ่มีหม่องเลี้ยง อยากเปิดราคาขายว่าซั่น ลาวว่าขายบ่ทันได้ดอก ราคาถืกคักโพดว่าซั่น อดสาเลี้ยงหาเฟียงไม่กินสิล่ะพี่น้องเอ้ย พวกน่ะ ควายลาวก็ได้ ควาย 10 กว่าตัว ของพ่อใหญ่พงษ์ ทางบ้านนาหนัง ลาวนอนอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งดงหมวย ท่านเพิ่นเอิ้นดงหมวยว่าท่านแถวนี้ ลุงอ้วนก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมา มื้อนี้ได้โอกาสจะได้เห็นลาวเอาควายผูกกินเฟียงอยู่แล้วนี่ ลุงอ้วนเลยแวะสนอก เลยถือโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศ ถามข่าวถามคราวผู้เฒ่าเลี้ยงควายเนาะครับ เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการเก็บภาพบรรยากาศนำเสนอให้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนานำ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ ลุงอ้วนก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงาน คนใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกทั่วหน้าครับผม สวัสดีครับ